จารย์เล็กมั้ยสิลูอดีตเชี่ยกินในบังเหล่ากระทั่งน้องสาวสองสาวอ่ตอนนี้กำลังร่อถาทั้งอาจารย์คนมากนั่งถายังมาบุษันได้ครบเมื่อนี้ก็ซสอมเมื่เก่าพี่น้องเอ้ยทั้งอาจารย์ต้วเองก็ยังไงนั่นน่ะเฮ้ thằng bào sắn à bào sắn thái sinh lột thái sinh nhớ lại nhớ cháu gì vậy anh chú huấn anh luận chắp ở đó. Ô, quên, cái cháu chắp ở đây lột xe chắp gì mày không thái lót thái huấn cháu kinh lót cà vát nhá anh nhè nhè ta cái cháu nát lưng nữa thì đấy Bỏ, mẹ bỏ mẹ là cháu nát lưng มาเแต่ไฉก็อ้้ักมานนนงสคุณล่ะใกล้ๆกับคุณนะหน่ากระล้องคุณล่ะอันนี้เอาเล่นเล่นเล่นนิดบ๊อบแต่จะนั่งเขาตั้งยังรอดาตั้งอาจารย์แล้วยังอาจารย์ตุ้ยแล้วก็อาจารย์เบี้ยวตั้งจราศาล่ามกับบุษนิมานั่งท่าเลยตัวนี้นั่งท่า Cái này cứ nhìn bởi bởi cho tao nè Ôi, chị nào sao kèm cỏ rồi lẽ Chị nào sao kèm cỏ hứa hỏi nè, mươn mà sẽ đi học thì kèm bất, tao kèm mươn ơi đi xong chơi gần Mà đi chơi gần Ủa, ướt được, nằm xe lại rồi ừ. <laughs> เ้าแองเกา็นะนำกจะมนม่กระซอมเยี่ยมองานที่สี่ิหาแกงกองงานจับคอนงานชงเครื่องงานปนงานบนเต็นทเดือนมากพกากเป็นตั้งอาจารย์นายกรนตรีอายรย์มือโล่มือกองจะมือเด็มือเด้งอยาจะได้เตรียมตัวเราตั

我含在心。 motor sai ye luot tae knea mien to su mien to sia so luot tae knea ya ne rosta so luot so ji sa bon la tam la tam pa so sa tae su sa tae luot dok ko ka bon ma ne poe poe ya ye trau ne chek tu tan ne ya sin sin tom luot a kia kun tam dak